อันนี้ชื่อเพลงว่าอะไร
หนูไม่รู้คุณปู่ทวดทอนสอนครับ
อีกขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
เน่เน่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟัง <laughs> พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ครับ
เน่เน่หนูจะร้องเพลงให้ฟังนะ
ครับ
อยากเธอมันเป็นจามลาแต่แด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 ไม่แต่งไง
อันนี้ชื่อเพลงว่าอะไร
หนูไม่รู้คุณปู่ทวดทอนสอนครับ
อีกขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
อยากเธอมันเป็นจามลาแต่แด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 ไม่ใช่ไง
มันไม่เหมือนเดิมวะ
เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยครับ
โอ้ ย ใครสอนนะบุตรทวดทอน
คุณปู่ทวดทอนครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
หนุ่มมาเยเบลกับคุณปู่แล้วก็เด็กขี้แยครับ
อะไรเด็กเล่นแป้ง
ถามคุณปู่ชื่อเพลงว่าอะไร
คุณปู่แป๊บนึงนะครับ คุณปู่ครับ คุณปู่
เรียกคนไหน
คุณปู่ทวดทอนครับ
ครับว่าไง
เพลงอยากเธอเมื่อเมจำลาแต่แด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 ไม่ใช่ไงชื่อเพลงอะไรหรอ
ฮัลโหล
อีกแล้วเหรอ
ครับ
มันเป็นมันเป็นเพลงปลุกใจ
อ่าไอไอไอไม่เอาครับไอไม่เอาครับ
มันเป็นเพลงปลุกใจครับ
พวกไอพวกปิ่นไม่เอาครับครับผม
ปลุกใจ
ครับคุณปู่บอกว่าปลุกใจครับ
จะมี story อะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วแบบ
<laughs> ไม่รู้ครับคุณปู่บอกว่าอยากใครให้ร้องให้คนนั้นฟังครับ
อะไรนะ
คุณปู่บอกมาครับ แล้วพี่อยากทำอะไรอยู่ครับ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อะไม่ได้พูดอะไรครับ
มันเดี๋ยวที่ร้องเพลงอะไรนะ
ร้องเพลงให้ฟังครับ
หมายถึงว่าร้องเพลงให้ใครฟังนะอะไรอะไรรักๆอะไรนะ
อ๋ออ๋อแล้วคุณไม่ไม่มีอะไรครับ
อ๋อ
<laughs> แล้วพี่อยากทำอะไรอยู่ครับ
อยู่กะลาดครับวิ่งวนไปเรื่อยเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งเข้ามา
เหรอคะว่าหนูว่าแล้วโทรหารอบนึงแล้วไม่เห็นรับเลย ไม่รับโทรศัพท์หนูเลย
โอเคครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวไป หาแก๊งๆก่อน
ครับ
เดี๋ยวไปว่างๆเดี๋ยวไปหาครับ
ครับ
ครับ
<laughs>
ขอให้ติดขอให้ติด
ฮัลโหลครับ
เอ้ยอยู่เลเวลใช่ไหม
อยู่ครับ
วานขออะไรหน่อยดิ
ขออะไรครับ
ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวันขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืนได้โปรดเธอฟ้าช่วยรับคำอธิษฐาน ของเรา
เงื้อ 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 ทำอะไรครับ
อ๋อรอรอคนมาซ่อมรถครับ
เหรอครับหนูชอบให้ไหม หนูมีกล่องซ่อมนะ
อ๋อ
ชอบไหมครับ
เอาครับเอาครับ
เรียกอะไรครับ
อ่าสามสามศูนย์
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ฟังทุกคนนะเห็นโทรไปคนเดียวไม่ได้ร้องไม่ได้ฟ้องนะแค่บ่น
ว้า ว้า
มิ้นไปแล้ว กอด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 
จบละหนูกอดใคร
เรียบร้อย เออทุกคนผมไปนอนแล้วนะ
ฝันดีนะครับนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันนะนะสวัสดีครับ
เออเหมือนเดิมนะถ้ามินจูแต่งตัวโป๊ก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วมาเบิกตังค์ซะ
เอานะ
เรเบลครับ
นี่ไงนี่ไง
เรเบลว่างหรือเปล่า
ว่างว่างค่ะ
ฝันดีไหมครับว่าง
นะ
เขาเหรอ
พี่
ว่า
พี่ใหญ่ครับ
ฝันดี ครับแป๊บนึงนะ
ป้าป้าถามว่าใครโทรมาครับ
อะไรวะนั่น
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ก็คือตอนนี้ระดาแดก
แล้วจะเราจะตอบ
น้องอยู่ในวอ
เสียงวอเต็ม
โตอาก็อยู่ในวอนะ
เสียงวอเต็มเลย
วอเต็มเลย
คะ หนูอยู่เยเบลคะ
เบเบล
คะ
ไหน
อะไรนะคะ
เขาเหรอ
เชื่อภูเขาครับ
พอดีเลย
ทีวีตู้เย็นจะเป็นต้องใช้นะเว้ย
หน้าหนาว
ด้วย
ปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย
จะวางดีๆหรือจะให้ต้องให้
ใจน้อยคอยเธอกลับมาบนดอย
ตาย จะวางดีๆไหม
ปีนี้ก็บอกว่าสี่องศาพี่คอยเธอ
จะวางดีๆไหม
มา
นับหนึ่ง
กินหมูกระทะกันบนดอย
สอง สาม
รอ คอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมา
จะวางดีๆไหม
จะ
วางดีๆไหม
วันนี้พี่ใจ
จะวางดีๆไหม
แล้วนะพี่ขอ
จะวางดีๆไหม
บ้านไหนหนู
มาบอกรักกันบนดอย โอเคไม่กลัวแล้วไม่กลัว
ดีๆไหมฮะ
บ้านไหนหนูแล้ว
โอ้
แล้วหนู
อยู่กับป้าก่อนอยู่กับไม่คุยกับป้า
วางแล้วครับ
ไม่คุยกับป้า
นี่ วางนะ
ครับโอเคครับโอเคครับ
ครับ
ครับโอเคครับโอเคครับ
แล้วว่าหนูวางแล้วหนูวางแล้วครับวางแล้วครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ